นะคะพี่น้อง สามีพาย้ายห้องกะทันหัน อ่า ย้ายจากอ่าสองศูนย์ สามศูนย์มาเป็นสามศูนย์ สองศูนย์หกศูนย์เนาะ นางอะ นางอะไป complain ว่าเหม็นยาสูบเหม็นบุหรี่เนาะค่ะ เหม็นบุหรี่ อ่าค่ะ ห้องก็คือกันแหละแต่ว่า มันจะบ่ค่อยเหม็นคือว่าหนึ่งหั้นเนาะ คือกันหมดซุอย่างค่ะพี่น้องห้องคือกันหมดซุอย่างเนี่ย แต่ว่า ค่ะเราได้ย้ายเพราะว่าสามีอะนางไป complain ว่าอ่า ไปลงไปข้างล่างไปพูดเว้ากับผู้จัดการว่านางเหม็นบุหรี่แรงในห้องนั้นนางใจสิขาดแบบนี้เนาะนอนก็บ่ได้กลางคืนบัดนี้ถ้าเบิ่งค่ะพี่น้อง ห้องนี้อันมากแหมเนี่ย เบิ่งค่ะ หนึ่งมันแจ้งเนาะค่ะพี่น้อง แล้วก็สองเบิ่งเด้อค่ะ วิวค่ะ วิวเบิ่งวิวพู้น เบิ่งค่ะวิวพี่น้องแหม พู้นน่ะ วิวสวนเนาะค่ะ อืม อย่างดีเลยค่ะ วิวสวน ทางพู้นอ่าทางนั้นเนาะ จะเป็นหม้องที่อันไปเล่นน้ำเนาะมื้อนั้นเนาะค่ะพี่น้อง เนี่ย อืมค่ะ เบิ่งแหน่วิวสวยแรง สามีนางไป complain ว่านางเหม็นบุหรี่ผู้จัดการก็เลย มาย้ายให้ค่ะย้ายห้องให้ จากสอง สองศูนย์สามศูนย์มาเป็นสองศูนย์หกศูนย์แต่ห้องนี้น่าอยู่เนาะเพราะว่า
Okay.
มันแจ้งค่ะพี่น้องมันแจ้งน่าอยู่แรงอะ <laughs> วันนี้พาสามีมาทานข้าวเย็น ตรงนี้เราจะมากินอาหารเช้าเนาะค่ะแต่ว่าตอนนี้มันเป็นตอนแลงทางที่ย่างออกไปจะเป็นคาสิโนเนาะค่ะ แต่ว่าเราบ่สามารถถ่ายรูปได้ เดี๋ยวเรามาเบิ่งอาหารเย็นมื้อนี้สามีนางสั่งอิหยังแหน่ อาจจะมีคล้ายๆกับเดี๋ยวถ้าเบิ่งหน้าตาเนาะค่ะเนาะ อยู่โรงแรม Savan Resort เบิ่งมาเบิ่งมีหยังแหน่อยู่นี่ Sugar น้ำตาล
So, meins habe ich schon erhalten.
Chili
Muss lecker sein.
พริก น้ำปลา อันนี้ผักพ่อใหญ่สิแจ่วเนาะค่ะพี่น้อง
Jetzt, wo alle so auf Green stehen und äh, ja.
เบียร์ลาว
Oh, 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 oh.
โอ
Siehst du?
้
Das war perfekt.
นี่เบียร์เฮียค่ะพี่น้อง
Total green. Mhm.
อืมมัน น้ำมะพร้าวปั่น อร่อยมาก น้ำมะพร้าวปั่นค่ะพี่น้องแซ่บหลาย อ่า อาหารจานแรก ซีฟู้ดสลัด น่าทานมาก โอ้ yummy
Von hundert Bar.
พ่อใหญ่นิกบอกว่ามีอาหารแล้ว อาหารมาแล้ว แต่ว่าเรากินบ่ได้ เพราะว่าเขาบ่เอาช้อนเอาหยังมาให้ค่ะพี่น้อง
Hm.
หมูแดดเดียว อร่อยไหม
Allein manchmal. hundertfünfzig, zweihundert. Right?
I don't know.
Ja. Ja, bei den italienischen Restaurant ist das so üblich. Ich war da auch schon mal in ein paar. Ähm, da bestellst du deine Pasta.
สัมภาษณ์สามี
Hm.
อาหารลาว อร่อยไหม
Aloe magma.
อร่อยอร่อยทุกอย่าง
Really? Ja, very good.
<laughs> ไปกินข้าวกลับมาแล้วเนาะค่ะพี่น้องเนาะ สามีกับพุงกางเลยค่ะพี่น้องเบิ่งติล่ะ <laughs>
Watch.
มันจะเนี่ยก็เลยพากันย่างไปเบิ่งหม้องเขาเล่นคาสิโนอ่ะ อ่า กินข้าวแล้วก็ย่างไปเบิ่งแป๊บนึง ไปลองหยอดสล็อตเบิ่งเสียสี่สิบบาทค่ะพี่น้องก็ขึ้นมา เขาเอาเสื้อผ้ามาส่ง วันนี้เนี่ยเพิ่นเอาเสื้อผ้าไปซักแต่บ่รู้ว่าซักบาทเนาะ มื้อเช้าแล้วเขาสิได้จ่าย Savan Resort ถ้ามึงว่าจักบาทเนาะ พุงกางพุงกางกินหลายพุงกาง